นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณนสัมปันโนสุขโตโลกวิทุอนุตตรโรปุริสัรรมัสสารทิสัตทาเทวะนุสานังพุทโธภะคะวาติ サワカトパカワタタモサンキティコ、アカリコ、エヒパシコ、オバナヒコ、パッタタンウェイティタコウインユニティ。サワカトパカワトサワカサンコ ผชุปฏิปันโนภะเขวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะเขวะโตสาวกสังโฆสามีตรปฏิปันโนภะเขวะโตสาวกสังโฆยาทิจังจตตาริปุริสายุคานิอัตถัปุริสปุขารา เอสาพะเขวาโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขิณยโยอัญชลีการะนิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกัสสติปาหุงสาหัส สามมินิมิตาสาวุทันตังทิเมฆรังอุทิตโกลาสเสนมารังอาณาธิธรรมวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยามังขารานิมาราทิเลกามพิยุชิตาสาพารัตติง โกรัมปนาระวะกามะกามาหะทายะขังขันติสุทันตวิทินาชิตวามูนินโตตันเตชะสาภาวตุเตชะยามังคะลานินาลาทิลิงคาจวรังอติมาตตปูตัง อาวักิจักกามสนีวาสุธารุนันตังเมตตมุตมเสกาวิธินาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาปวตุเตชยามังคารานิอุคิตตะคขักขมติหัสวสุธารุนันตัง อาวันติโยชนะปะทถังปุริมาระวันตังอิทิพิสังขตาโนชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชะยมังคะลานิกัตตาวานากาตธมุทารังอิวะคาปินียา จ,จ,จินจายาทุตภาวาจันนชนากายามเชสสันเตนโสมวิทินาชิตาวามุนิงโทตันเตชาสาภวตุเตชามังคารานิสัจจังวิหายามติสัจจกวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตามนังอาติอันทะปูตังปัญญาบาทีปัชชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวัตุเตชยามังคารานินันโทปานันทะพุจชักังวิพู้ทังมหิตทิง อุเทละเทละผู้ชัเคนะธรรมะยันโตอิทุปเทสวิจินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาววัตุเตชะยามังคะรานิทุขาหะทิภูชัเคนะสุหะทหะทัง รรม,มังวิสุทธิชุติมิตรพิพกาพิธานังยานาคเทนาวิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสา,าวตุเตชัยมังขารานิเอตาปิพุทธชยมังรักนาอัตคา,า,าทาย วาจโนทินาทิเนสลรเตมะตันทีหิตาวานาเนกะวิวิธานิจุปะทวานิโมขังสุขังอาทิขเมยนานโรสัปัญโยมหาการุนิโกนาโทหิตายสัพพะปานินังปูเรตาวาบารมีสับ ปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัตินะโหตุเตชัยมังคารังชยันโตโพธิยามูเลสัพยานังนันทิวัตคโนเอวังตะวังวิชโยโหวิชยสุชัยมังคาร Apara cita palang ke sise patawipokale, ke sapabuthanang, Akapato pamodhati sunakatang sumangharang, สุปปาตังสุทิตังสุขโนุสมุปุโตจะสุยทังธรรมะจาริสุปัฏฐานังกายกรรมังวาจากรรมังปัฏฐานังปัฏฐานังมโนกกรรมัง ปานิจเตปัากินาปทาคินานิกาตวานารพันตัดเทปัากินีพวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสธาโสทิีพระวันตุเตภาวตุสัพ พระมังค่าลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัรพธรรมานุภาเวนสัสตาโสติพระวันตุเตภาวะตุสัพพระมังคะาลังรักขันตุสัพพระเทวตาสัพพสังมคา e